สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางปักหลักสิบล่างของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลขห้าทุกท่าน มีเลขแปดหลุดไปเข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออกหกสี่หกห้าแปด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสองสาม สี่เจ็ดเก้านะครับหนึ่งสองสาม สี่เจ็ดเก้า แนวทางปักหลักสิบล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางปักหลักหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมามาทั้งหน่วยมาทั้งสิบเลยนะครับ มีเลขแปดแล้วก็มีเลขห้า งวดก่อนหน้านั้นก็มาทั้งหน่วยมาทั้งสิบนะครับ มีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสาม แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวาสุดนะครับหนึ่งตุลาคม เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะครับ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แนวทางปักหลักสิบแล้วก็ปักหลักหน่วยล่างของแอดนาคิโน ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างของอาจารย์เวียงพิงนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ หนึ่ง เดือนสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างมหาลาภนะครับ เลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์กับห้า ก็มีเลขห้านะครับ ที่เข้าหลักสิบหวยออกห้าแปด สำหรับงวดใหม่ หนึ่ง ตุลาคม อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งกับหกนะครับ หนึ่งกับหก แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของมหาลาภนะครับ มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบล่างของแอด Pimmy งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขห้า งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขสาม งวดที่ออกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า ทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยหลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขแปดครับ สำหรับทางเดินเลขสูตรหลักหน่วยของอาจารย์ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ แนวทางงวดใหม่ คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด ห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด ห้า ตามนี้ครับใครรอแนวทางสูตรสนล่างของแอด Pimmy ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่ล่างของอาจารย์เจ้าของข้อมูลนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใครชอบ ก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงจุดเด่นเอา ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เฉินหลง เจ เค ใครรอใครตาม มาแล้วนะครับใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดก่อนถูกทัน เด่นล่างสองสูตรของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขห้า อาจารย์เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งหลักสิบก็ตรงๆเลยนะครับหวยออกห้าแปด สำหรับงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวานะครับมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งสูตรนะครับ สูตรหนึ่งทุกท่านจากสูตรนี้เลขเด่นสองตัว อาจารย์ใช้เป็นเลขเด่นสามตัวนะครับ เพื่อให้มีชุดรองทุกท่านกันพลาดนะครับ ส่วนสูตรนี้ของอาจารย์ยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ งวดที่แล้วได้ห้าหก งวดนี้ได้สี่ห้าทุกท่าน ส่วนชุดอขออภัยส่วนตัวชนเด่นของอาจารย์ได้เลขห้าตัวเดียวนะครับได้เลขห้าตัวเดียว แล้วก็ชุดเด่นของอาจารย์ได้ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับชุดรองได้เก้าหนึ่งกับห้าเก้าทุกท่าน ชุดเด่นห้าหนึ่งหนึ่งห้า ชุดรองเก้าหนึ่งกับห้าเก้า อาจารย์ให้มาแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ สูตรเด่นล่างจับคู่นะครับ สูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สองได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขหนึ่ง สำหรับ คู่ล่างของอาจารย์ให้มานั้นก็คือห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เฉินหลง เจ เค นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์วิรัตนะครับใบนี้เป็นสูตรสอนบนคู่คี่ แนวทางงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขคู่ ก็มาทั้งสอมาทั้งนอเลยนะครับหลักสิบก็คือเลขสี่หลักหน่วยก็คือเลขหก สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลขคู่นะครับ ก็จะมีสี่ หก แปด ศูนย์ สองทุกท่าน ตามนี้นะครับสี่ หก แปด ศูนย์ สองสอนบนคู่คี่ของอาจารย์วิรัต มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบบนของแอดกุ้งงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลขสี่ ที่เข้าหลักสิบนะครับหวยออกหกสี่หก สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรคำนวณเด่นสิบบนของแอดกุ้ง มาต่อกันที่แนวทางหลักหน่วยบนของแอดสมุดบันทึกเลขเด่นแบบหกตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาต่อกันที่แนวทางหนุ่มบรบือนะครับ อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด สี่ชุดทุกท่านมีสี่ ห้า สี่ แปด ห้า ห้าแล้วก็ห้า แปดครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปด มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับตัวเด่นของอาจารย์เด่นไปที่เลขหก สองตัวก็มีหก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า สามตัวได้แปด หก สาม แปด หก ห้าแล้วก็แปด หก เจ็ด แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ต่อมาจะเป็นแนวทางทิศท่าตะโก งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหก กันยา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ เก้า กับ ห้า เลข ห้า มานะครับ แต่ว่า สองตัวของอาจารย์ ไม่มี ห้าแปด ไม่มี แปดห้า ทุกท่าน เข้าแต่ตัวเด่น งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ เลข ห้า ไปด้านบน แต่ว่าไม่มี ห้าหก หกห้า นะครับ งวดที่ออก สามห้าหก สามหนึ่ง สามงวดหลังสุดตามที่เห็นถูกทันแคปหน้าจอใบนี้ไป พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ หนึ่งตุลาคม หกแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ หก กับ ห้า ครับ สองตัวมี หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็ ห้าเก้า อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ข้อมูลชุดแรกคำนวณได้ ห้า หก สอง หก สอง แปด ห้า หก ห้า หก แปด ห้า เก้า ห้า เก้า เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ชุดสองตัวนี้สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน แนวทางของอาทิตย์ท่าตะโก มาต่อกันที่เลขดับกันบ้างนะครับ ใบนี้ดับล่างของแอดละเด่นคำนวณได้เลขศูนย์ ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขสาม ใบนี้ดับล่างของแอดเป็นต้น งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขเก้าหวยออกห้าแปด สูตรดับล่างของอาจารย์ห้างวดหลังสุดนี่ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือสามใบด้านบนครับหนึ่งตุลาคม อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่าน ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณดับบน ดับบนของอาจารย์งวดก่อนก็ดับผ่านนะครับ คำนวณได้เลขหนึ่ง หวยออกหกสี่หก สำหรับสูตรดับบนของอาจารย์ห้างวดหลังสุดก็ดับผ่านทั้งหมดเหมือนกันนะครับ แนวทางงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหกทุกท่านคำนวณได้เลขหก ดับบนของอาจารย์ได้เลขหกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ